สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะฮันนี่พาคุณผู้ชมมาดูงานนิทรรศการที่น่าสนใจนะคะอู้อย่าเพิ่งทำหน้าตกใจสิคะเพราะงานในวันนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่อะไรที่ซีเรียสเลยนะคะเป็นงานที่มีความสนุกมีความสดใสมีสีสันที่น่าติดตามนะคะเพราะว่าเป็นงาน exhibition ของรถยนต์มินิค่ะ วันนี้นี่นะคะเราไม่ได้มาซอกแซกงานนิทรรศการอย่างเดียวนะคะเรียกได้ว่าเรามางาน MINI United สองพันหก นะคะงานนี้นะคะเขาจะมาเล่า Legend ของ Mini Cooper ตลอดทั้ง สี่สิบ ปีเลยละค่ะผ่านทั้งแฟชั่นผ่านทั้งคอนเสิร์ตนะคะรายละเอียดนั้นน่าติดตามตามฮันนี่มาเลยค่ะ สี่สิบ ปีแล้วมีความรู้สึกไงคะ
สี่สิบ ปีแล้วนะครับ จริงๆแล้วหน้าตาก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ คือมองแป๊บเดียวก็จะรู้ว่าเป็นมินินั่นคือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของมินินะครับ เพราะว่าทุกอย่างของมินิก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประกาศ
สวัสดีครับ
วันนี้มาดีไซน์ยุคไหนคะ
เอ่อ sixty ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจคะเพราะว่ารู้สึกว่าต้องเอามาเกี่ยวพันกับตัวรถยนต์มินิ
เอ่อแรงบันดาลใจคงเป็นเรื่องยุคมากกว่าเป็นยุคบุปผาชนนะซึ่งก็เป็นแนวที่ เอ่อถนัดนะครับแล้วก็คงเป็นเรื่องลวดลายแล้วก็สีสันของยุคของยุคนี้และความสนุกสนานเลยคือ เต็มที่อะเพราะว่ามันก็คือ มันทำให้กลิ่นของเอ่อยุค sixty มันชัดเจนที่สุดนะ
สวัสดีค่ะพี่เต้กับพี่ยุ้ยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน MINI United สองพันหก นะคะรู้สึกไงคะ
ตื่นเต้นครับและดีใจที่มินิให้เกียรติกับทาง True Gallery มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
อืมเราออกแบบสำหรับยุคไหนบ้างคะ
Seventy ครับ เป็นดิสโก้
Inspiration ของการออกแบบในยุค เซเวนตี้ เนี่ยเป็นไงคะแรงบันดาลใจของเรา
จริงๆ seventy เนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงดิสโก้
ใช่ค่ะ
แล้วก็นึกถึงแบบบุปผาชน สีสันเยอะแยะอะไรสนุกสนานแบบว่าก็เลยนึกถึง patchwork ต่างๆนะที่มาสติดประต่อต่อกัน แล้วก็มีการ mix and match มีการใช้ของพวกของ glitter ต่างๆ พวกเลื่อม stitching ต่างๆอะไรเข้ามาผสมผสานในตรงนี้เข้ามาด้วยครับ
ตอนนี้ก็ยืนอยู่กับดีไซเนอร์ชื่อดังคุณสัญชัยสวัสดีค่ะ
ครับ
มาช่วยเล่าคอนเซ็ปต์ของเสื้อผ้าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ด้วยคอนเซ็ปต์ของ eighties ผมเป็นยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับแล้วก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ซึ่งเกี่ยวกับเอ่อดนตรีปาร์ตี้ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคซึ่งเป็น colorful แล้วก็เป็นแบบว่าเสื้อผ้าเป็นมีสีสัน แต่ว่าเอ่อสิ่งที่ผมเอามาใช้เนี่ยคือเป็นเสื้อของวงดนตรีต่างๆนะฮะก็คือเป็นเสื้อเหมือนกับเป็น groupie อะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเช่นมีเสื้อของเอ่อ Sex Pistols มีเสื้อของ Patti Smith มีมีเสื้อหลายแบรนด์นะฮะ
ศิลปินดังๆนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ จากยุคนั้น
ของเอ่อ eighty เพราะใช้ music เป็นตัวแทนนะครับ
เราดีไซน์ยุคไหนคะ
เอ่อยุค เก้าสิบ ค่ะ มันจะเป็นเอ่อยุคที่มันค่อนข้างมีความเป็น alternative มีมีความเป็นแบบอิสระมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็สไตล์ออกมาก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบเอ่อลุยๆนิดนึง street นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะพี่ชัยคะวันนี้ออกแบบยุคไหนคะ
ยุค millennium ครับ คือเราจะนึกถึงความทันสมัยความ modern อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยเอาพวกสีเงินอะไรเงี้ยมาใช้เยอะหน่อยครับเราจะนึกถึงอนาคตเป็น futuristic เป็นอะไรเงี้ย ก็คือเอาพวกฟอร์มกราฟิกอะไรมาใช้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเองชอบรถมินิไหมคะ
มาก ก็อยากจริงๆแล้วอยากเหมือนกันแต่ตัวยาวแล้วก็ของเยอะมาก เอาไว้แบบว่ารวยกว่านี้แล้วจะได้เป็นแบบว่ารถแบบว่าไปขับเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชอบมาก
ชอบมินิค่ะ แต่ว่าชอบคลาสสิกมากกว่า
ชอบค่ะจริงๆชอบรถมินิอยู่แล้วนะคะตั้งแต่รุ่นเก่าเลยแล้วก็กำลังจะเป็นเจ้าของรุ่นใหม่เร็วๆนี้
โหชอบค่ะ ก็คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ ตอนเด็กๆก็เคยมีโอกาสได้นั่งด้วย แล้วก็เห็นมาตั้งแต่เป็นยุคแรกๆ ตั้งแต่สมัยยังเป็นโรเวอร์เป็นออสตินแล้วตอนนี้เขาก็กลับมาเป็นออสตินเหมือนเดิมแล้วนะ
ดีใจนะคะที่เราได้มาร่วมงานกับเขา แล้วก็จริงๆก็ชอบรถแบบสไตล์น่ารักแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจที่เขามีกิจกรรมแบบนี้เพราะว่าเข็มเชื่อว่าคนรักรถเนี่ยก็อยากจะมาเจอคนที่แบบรักรถรุ่นเดียวกันเหมือนเราอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีที่มินิมีตรงนี้
ใครที่หลงรักหรือชื่นชอบรถยนต์มินิเนี่ยนะคะ คงจะทำความรู้จักกันแล้วนะคะ กับรายการซอกแซก Tonight ค่ะ แม้เป็นรถคันเล็กที่มี history ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่วันหน้าจะพาไปเที่ยวใหม่นะคะ ส่วนเรื่องราวจะเล็กหรือใหญ่อย่างไรนะคะคงต้องติดตามกันละค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ